ต่อมาถึงพ.ศ. 2500 ไปแล้ว จะเกิดมีคนประหลาดเห็นแก่เงินแก่ทองจะมาหลอกลวงชาวบ้าน อุปโลกขึ้น ว่าโตนี่เป็นผู้มีบุญ คนทั้งหลายสิพากันไปหาว่าซั่น อุปโลกผู้หนึ่งขึ้นย่อย่องวาดี พากันก้มขาบไหวย่อย่องวาดีจอตอจากหันผู้ใดเสือสิเอาของทั้งเครื่องของเงินทองเครื่องกินของใส่ เห็นได้ทางสิได้เอาไปเบิดทุกอย่าง สมมุติผู้หนึ่งขึ้นเป็นเจ้าโจกจอม สมมุติเป็นพระศรีอานขึ้นสมมุติเป็นเจ้านู่นเจ้านี่ขึ้นทรงเจ้าเข้าผีขึ้นก็จะหลั่งไหลกันไป คำตอบทางชีวิตไม่มีคำตอบ จึงบอกว่าสะยังคาเหวะโคสิเต เขาจะตกดูในภาวะแห่งสงครามโฆษณาข่าวสารข้อมูลบริโภคไม่เป็นมีอะไรเชื่อทั้งนั้น สะสังคาเมวะ สมาธิแบบ พิเศษหน่อยก็เรียกว่าสะยังคาเหสะยังนั้นมาจากคำว่าอยู่ใน ภาษาสันสกฤตว่าสะยัม ภาษาบาลีว่าสะยัง ประเทศไทยเอามาเป็นชื่อของตนเองสยาม แปลว่าประเทศที่มีอำนาจอยู่ในตัว ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนซะเป็นไทย จริงๆแล้วอาตมายังชอบเสียดายคำว่าประเทศสยาม พ่อคุณรามคำแหงจารึกในหลักศิลาจารึกว่าสยัมภูปุระ